ไหนก็ไม่รู้
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสองธัญบุรีนะคะ ตอนนี้สิบโมงกว่าๆนะคะพี่
ใช่ค่ะแดดกำลังระอุเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะมาแล้วไลฟ์สด
อ่า เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ ท่านใดนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
จ้า
วันนี้นะคะ
จะขอ
โปรโมชั่นของเรานะคะ
ขอแชร์ก่อน
โปรโมชั่นของเรานะคะ สุดฮอตสุดร้อนแรงนั่นเองนะคะ ก็คือส่วนลด <coughs> เรามีส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะสำหรับอ้าวใช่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 
ห้าหมื่นห้าหมื่น
มีส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนั่นเองนะคะสำหรับรถที่เป็นแบรนด์ เอ็ม จี นะคะ Isuzu เอ่ออะไรนะ Suzuki นะคะก็คือเป็นรุ่นเซียนแล้วก็รุ่นสวิฟนั่นเองนะคะ
ใช่
เอ็ม
ค่ะ
จี ทุกรุ่นเลย รับส่วนลด สองหมื่น นะคะ แล้วก็ได้โปรโมชั่นรายเดือนนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทให้ สาม เดือนรวมเป็น ห้าหมื่น บาทเลยนั่นเองนะคะ ท่านใดนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวแชร์ตัวเองออกไปด้วยนะคะพี่โต้แชร์ตัวเองหรือยังคะ
ค่ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะเข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้กดไลค์กดแชร์เลยนะจ๊ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะผ่อนอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ แจกสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะรถบางยี่ห้อที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรโมชั่นเรายังแจกอยู่ สามหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้นะ รถของเราทุกคันนะคะ มีรับประกันนะ รับประกันรถไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม รถไม่แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าทุกคนนะที่เข้ามาเป็นลูกค้ากับตี๋รถสวยนะจ๊ะ เตรียมดีใจได้เลยตอนนี้นะคะ เรามีการตรวจเช็คสภาพรถทุกคันนะคะ ก่อนมาตั้งขายใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมตรวจเช็คเสร็จปุ๊บเราก็มีการถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้หมดทุกอย่างนะคะรถทุกคันของเราเนี่ยเช็คศูนย์ทุกคันนะจ๊ะลูกค้านะคะที่ซื้อรถกับตี๋รถสวยไปหากไม่ไว้ใจนะคะนำรถของท่านไปตรวจนะคะ ตรวจเช็คได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมต่างๆนะคะ ตามยี่ห้อ ถ้าเขาบอกมาว่ามันชนหนักมาพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไม่ไม่แท้นะคะ กรณีใดกรณีหนึ่งทางโชว์รูมของเรานะคะ ยินดีที่จะรับซื้อคืนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยสุดยอด
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ รับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านใดนะคะ ก็กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่เนาะก็ต้องยินดีต้อนรับที่โชว์รูมเลยนะคะ
ค่ะ
โชว์รูมเรามีทั้งหมดสองสาขานะคะ
ใช่
สาขาหลักก็คือที่นี่เลยที่เราอยู่กันนะคะพี่โตก็คือคลองสองธัญญะปทุมธานีนั่นเองนะคะอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่นวนครนะคะ
อืม โอ้โหค่ะ
ตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตนั่นเอง เข้าไปในตลาดเลี้ยวซ้ายนะคะ เต็นท์อยู่เป็นเต็นท์เดียวเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมอยู่ติดถนนอ่าทางรังสิตนครนายกคลองสองนะคะ
ใช่
ตรงนี้เลยนะคะ
ใช
มาง่ายๆตั้งหลักจากทางฟิวเจอร์มานะคะ
่ ใช่แล้ว
เลียบมาเรื่อยๆเลยนะคะ เต็นท์อยู่ซ้ายมือติดกับตลาดนัดพระรูปคลองสองนะคะ มาหาพวกเราได้เลยนะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่เราก็จะอยู่ประจำโชว์รูมสาขาหลักอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช
แล้วก็
่
จะมีน้องที่อยู่ที่โรงเกลือด้วยนะคะ ก็คือเป็นทีมงานของพวกเรานั่นเองนะจ๊ะท่านใดสดสะดวกฝั่งไหนนะคะ
ค่ะ ใช่
ก็
ไปที่นั่นได้เลย
พูดคุยกันได้ใช่เข้ามาบอกอ่าเล่าให้ฟังก่อนว่าโอเคเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าไปที่สาขานี้นี่นะจะเข้าไปดูรถคันนี้นะเลยนะคะ
เนาะ ใช่ เดี๋ยวดูหน้าไลน์สิ
ประมาณนี้
เบอร์โทรนะคะได้แปะไว้แล้วใช่ไหม
ก็ ใช่แปะเบอร์โทรไว้หน้าจอแล้วนะคะ
อ่า
ท่านใดก็สนใจอยากจะติดต่อทรายก็โทรได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งพันแล้วก็สี่ร้อยนะคะ
ใช่
เบอร์พี่โตโต้เบอร์อะไรคะพี่โต้
ศูนย์แปดห้าหนึ่งพันสี่ร้อยค่ะเหมือนกับน้องทรายเลยแต่เป็นศูนย์แปดห้านะคะ
เช่นกันนะจ๊ะ โอเค
โทรมาติดต่อเราสองคนได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ของเราเนี่ยเน้นย้ำเลยตอนนี้ของเราเนี่ยไม่มีค่าบริการไม่มีค่าจัดไม่มีค่าจองถูกไหม
ใช่ ฟรีทั้งหมดเลยค่ะ
อือหือฟรีประกันภัยให้ด้วยฟรีเกี่ยวกับภาษีฟรีเกี่ยวกับพรบให้ลูกค้าคุณลูกค้าทุกท่านนะคะคือออกรถไปถึงเงินมาหนึ่งบาทเนี่ยมาหาเราได้เลยนะคะเน้น่ย้ำนะคะขอลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์เนาะไม่เอาลูกค้าติดแบ็คลิสต์แต่
ถูกต้อง ใช ใช่ ยังมีรายได้สองเท่าค่างวดนะคะเครดิตใสก็ออกได้นะจ๊ะตรงนี้
ใช่ อืม ใช่เลยนะคะ
ได้เลย สามหมื่น บาทนะคะสามเดือนเดือนละ
ใช่
หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะอย่างเช่นคุณลูกค้าดูรถที่ผ่อนอยู่งวดละ
ค่ะ
ห้าพัน บาทเนาะยกตัวอย่าง
อืม
ผ่อนรถงวดละ ห้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้าเนี่ยจ่ายค่างวด ห้าพัน เหลือเงินเป็นรายเดือนเป็นเงินเก็บได้อีกห้าพัน
อืม
บาทสามเดือน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะจ๊ะ
สุดยอดจริงๆเลย
หรือจะเอาไปผ่อนก็ได้ก็กลายเป็นขับฟรีไปเลยหกเดือนโอ้โหหกงวดจ่ายให้หกงวดไปเลยนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม ถือว่าแจกเยอะมากเลยนะคะ
เยอะเยอะมากๆ
โปรโมชั่นช่วงนี้ถือว่าเราช่วยลูกค้าเยอะมากนะคะเราให้ลูกค้าเยอะมากเลยบอกเลยตั้งแต่เปิดโชว์รูมมาไม่มีโปรโมชั่นไหนที่เขย่าเร้าใจกว่านี้อีกแล้วบอกเลยใช่ไหม
โอ้โหเขย่าเขย่าอย่างนี้แหละค่ะพี่โตโอ้โห
เออเป็นโปรโมชั่นที่สุดยอดจริงๆนะคะลูกค้าทุกท่านตอนนี้นะคะที่กำลังสนใจออกรถอยู่นะคะตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนถ้ามาที่ตี๋รถสวยนะคะตอนนี้
ใช่ ได้เรียนเชิญเลยค่ะก็ท่านใดสนใจรับโปรโมชั่นตรงนี้นะคะให้สิทธิ์สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
คอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะดูย้อนหลังก็ได้นะคะก็พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็หรือว่าส่งมาทาง
ค่ะ
inbox ก็ได้นะคะทีมงานก็จะโทรให้คำปรึกษาแนะนำเพิ่มเติมคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวพาเดินกันนิดนึงเนาะวันนี้ก็มีรถอัปเดตเข้ามาใหม่เยอะเลยนะคะเออลืมเล่าให้ฟังอีกแบรนด์หนึ่งที่โปรโมชั่นด้วยเช่นกันก็คือ
ค่ะ ได้ปะ ค่ะ
Honda ตัว Accord นะคะอ่า Accord นั่นเองใช่
ใช่ไหมแอคคอร์สามคันนี้เลยลดไปเลยอีกสองหมื่นเหรอ
ใช่ลดไปเลยค่ะ สองหมื่น จากคันนี้ราคาป้ายนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันที่ Accord คันนี้ก็ได้จ้ะ
ป่ะ ได้เลยลดคันละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นโอเค
ใช่ค่ะ
ค่ะ มา
ราคาป้ายนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน จะไม่ขายอ๋ออันนี้เขาเปลี่ยนป้ายให้เราแล้วน่ารักมากราคานี้อยู่ที่
โอเค นี่เลย
สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ
ค่ะมา
รุ่นท็อปเลยนะคะ สองพันสิบสาม ตัวนี้นะคะรุ่นท็อป สองพันสิบสาม เลยนะคะเครื่อง สองพันสี่ อี แอล นั่นเองค่ะพี่โตค่ะคันนี้รถสวยมากนะคะ
ค่ะ
ภายในสีดำค่ะ ภายในสีดำจ้าตัวนี้นะคะ เบาะหนังด้วยนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะจ๊ะภายในมีฟังก์ชันพวงมาลัยมี cruise control ครบเลยนะจ๊ะตัวนี้นะคะเบาะหนังสีดำนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้มีลายไม้ด้านข้างขอบด้านด้านตรงคอนโซลกลางนะคะตัวนี้นะคะ หรูหรามากๆนะคะสำหรับตัว Honda Accord ตัวนี้นะคะราคาลดพิเศษจากป้ายเลยค่ะ สองหมื่น บาทนะคะ
ไม่ผิดไม่ได้
ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบสาม คันนี้ออกป้ายแดงไปล้านนะเนี่ย รถปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Honda Accord เครื่อง สองพันสี่ นะคะ รุ่น อี แอล นั่นเองนะคะ ตัวนี้รถสวยมากมีรับประกันนะคะ อย่างที่แนะนำไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็เบอร์โทรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะอ่ะข้างๆนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันแปด นั่นเองนะคะ จะเป็นโฉมที่ก่อนตัว สองพันสิบสาม เมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน จ้า ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะจ๊ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ่อนค่างวดงวดละ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ รถปี สองพันแปด ตัวนี้เครื่อง สองพัน ค่ะ เครื่อง สองพัน นะจ๊ะ ตัวนี้ภายในจะเป็นสีเบจจ้า ภายนอกจะเป็นสีเทานะคะ ภายในเป็นสีเบจ มีล้อแม็กมาแล้วด้วยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่รับประกันเลยจ้ะตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ cruise control มีให้ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับตัว Honda Accord ตัวนี้นะคะ รถน่าใช้มาก รถยังน่าใช้อยู่เลยค่ะตัวนี้ และขับนิ่งมากนะ ตัวนี้สมรรถนะคือดีมากๆเลยค่ะเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ เราดูคันไหนคันต่อเพิ่มเติมดีคะพี่โต้
ค่ะ
พี่โต้อยากรีวิวคันไหนเพิ่มเติมบ้าง
ได้เลยเดี๋ยวไปทางโซนนี้เลยมา
อ่ะได้ไปเดี๋ยวพาให้พี่โต้พาไปดู
ให้คุณลูกค้า ตามมาเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านี่เดี๋ยวมาดูนี่เลย Toyota New V เออเออ New Vios เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นอ่ะนี่เลย Toyota New Vios คันนี้ค่ะพี่ราคาไม่แพงนะคะบอกเลยน่าสนใจพิเศษสุดๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า บอกเลยสุดยอดมากๆคันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สี ขาวนะคะสวยสภาพดีคันนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า สุดยอดจริงๆเลยค่ะพี่ นะสำหรับคันนี้ออกรถไปนะคะบอกเลยว่าได้ครบจบเลยคันเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยสเกิร์ตด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะจ๊ะลองดูเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังเรามีให้ครบนะคะเป็น Vios โฉม New นะคะตัว G ไฟหน้าเนี่ยดูเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยค่ะพี่สวยสนใจฝากเบอร์โทรทิ้งไว้ได้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะบอกเลยออกไปแล้วคุ้มค่ามากๆเรามีรับประกันแถมให้ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมรับประกันรถไม่แท้แน่นอนนะคะสำหรับรถ Toyota New Vios คันนี้เป็นตัวท็อปเลยปะเดี๋ยวพาไปดูด้านในหน่อยนะคะ
ว้าวรุ่นนี้สวยมาก
ใช่ไหมรุ่นนี้สวยเลย
ใช่
นะคะด้านในเป็นอย่างไรมาดูกัน นี่เลยค่ะ สวยงามสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ มีฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะคันนี้แอร์ปรับดิจิตอลนะคะ ภายในเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลย เป็นระบบเกียร์ออโตเมติก คันนี้นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลย สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ออกไปแล้วแจกเงินอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นาน สาม เดือน โอ้โห สวยสุดยอด ภายในนี่เป็นสี two-tone ค่ะ สีดำตัดกับสีครีมแบบนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้หน้าไลฟ์สดนี้หรือฝากเบอร์โทรไว้นะคะ ให้เราได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหกร้อย แจกไปเลยเดือนละหมื่นสามเดือนพี่ สนใจติดต่อเข้ามาหาโตโต้ได้เลยนะคะ เป็นไง เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังคันนี้เข้าไปคุ้มสุดๆเลยพี่ อ่า
คุ้มสุดๆเลยจ้ะพี่จ๋า
มา ใช่ มาดูโตโยต้ายาริสสีเทากันหน่อยไหม โตโยต้ายาริสสีเทาคันนี้ค่ะพี่รถสวยปีใหม่นะคะ ราคาไม่แพง บอกเลยคันนี้เนี่ยราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ดจ้ะ เป็นโฉม new new เขาเรียกว่าโฉมปัจจุบันมาดูกัน คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ สวยสุดยอดคันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำ ด้านในสวยด้านนอกใหม่จ้ะพี่มาดูกันเลยนะคะ ออกรถคันนี้ไปแจกอีก หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนมูลค่าทั้งหมด สามหมื่น บาทแถมรับประกันรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะจ๊ะคันนี้นะคะ ออกไปแล้วยังมีรับประกันหลังการขายเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่างทุกรายการนะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะรับประกันและยินดีที่จะดูแลลูกค้าที่ออกรถกับเราไปนะคะ บอกเลยสุดยอดจริง ๆนะคะ
ใช่
อ่าคันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่พี่ หน้าใหม่ล่าสุดค่ะ
ใช่เอทีฟนั่นเองตัวนี้นะคะ
ใช่ หน้าเอทีฟเลยพี่
ตามที่พี่โต้แนะนำเลยคือนอกจากเราจะรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ
อืม สุดยอดจริงๆนะคะสำหรับตี๋รถสวยเนี่ยให้เยอะมากๆเลยนะคะ
ดีมากนะจ๊ะที่นี่
ช่วงนี้ใครที่ตัดสินใจออกรถช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้แล้วนะคะ อยากได้ทักทายติดต่อกันเข้ามานะคะ พี่ อ่าเขาเรียกว่าโปรโมชั่นตอนนี้อาทิตย์ต่ออาทิตย์เท่านั้นจะบอกอาทิตย์อ่ะ
ใช่
เออ เพียงอาทิตย์ต่ออาทิตย์เท่านั้นนะคะ
ข่าวล่าสุดมาคือสิ้นเดือนนี้ค่ะ อีกไม่กี่วันเองพี่โต้วันนี้สิบแล้วอีกสิบวันนะคะเพียงอีกสิบวันเท่านั้นนะคะ
เอาเหรอ ใช่ไหม อืม
ตอนนี้โปรโมชั่นเราสิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ
ใช่
ที่สนใจกำลังมองหานะคะ รีบเลยนะคะ โชว์รูมเราเปิดทำการทุกวัน
ใช่
แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
โอ้โห
ก็รีบเลยนะคะ สิ้นเดือนนี้หมดแล้วนะโปรโมชั่นนี้นะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง
อืม
ห้าหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
หมดแล้วสิ้นเดือนนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูรถโปรโมชั่นกันนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัวรถโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
ของเราก็จะมี Suzuki Ciaz นะคะอ่ะปาดแนะนำคันนี้นิดนึงนะจ๊ะ
นี่เป็นไง
สำหรับคัน Suzuki Ciaz นะคะตัวนี้นะคะจะอยู่ที่
อ้าวเสียงอะไรวะ
รถปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ รุ่นนี้สีดำนะคะ ภายในสวยมากนะคะ
อืม
คันนี้นะคะมีลูกค้าแบบแอบดูอยู่ด้วยตอนนี้นะจ๊ะท่านใดนะคะสนใจนะคะ
ไปไหน
ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
ไปไหน
ใคร
อ่ะคันนี้เลยพี่สวยสภาพดีแบบนี้นะจ๊ะ ได้แม็กใหม่ได้ยางใหม่นะคันนี้นะคะได้รับส่วนลดอีก สองหมื่น บาทนะคะบอกเลยรับสองหมื่นบาทไม่พอนะคะเรายังแจกเดือนละ
มาเลือกรถใหม่ที่แสงเดือน เอา
หนึ่งหมื่น บาทนานถึงสามเดือนเลยซื้อรถช่วงนี้กับตี๋รถสวยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับรถโปรโมชั่นรุ่น
พี่เขามาด้วยไหมพี่แสงเดือน
Suzuki Ciaz คันนี้ค่ะ
แต่พี่
สวยงามสีดำนะจ๊ะรีบเข้ามาดูนะของเรามีสีดำอีกสองคันนะจ๊ะพี่
ให้ให้ให้พี่
สวยเลยสภาพดีเลยคันนี้ จัดไปเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่
ใช่ ราคาหน้าป้ายสามแสน
อ่า อยากจะออกรถกับตี๋รถสวย
ใช่ไม่ขายราคาป้ายสามแสนห้าไม่ขายขายสามแสนสามเนาะ
ใช่ไหม ขายสามแสนสาม อืม ใช่รถปีสองพันสิบแปดด้วยนะคะเผื่อคุณลูกค้าสนใจนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ท่านใดสนใจก็เม้นเบอร์โทร
ใช่ให้เบอร์โทรเรามาไป
ได้ไปไปโซนด้านหลังกันนิดนึง
ไป
เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ทำไมหน้าขาวจังเลยคะ
เป็นคนสวยอะค่ะ
ก็มีหลายคันที่แนะนำนะคะตัวนิสสันจุกก็มีนะจ๊ะ
อ้าวทำไมเปลี่ยนคันอะ อืม ใช่
แล้วก็ซูซูกิเซเลริโอก็มีนะคะรถเจ็ดที่นั่งไซส์เล็กก็มีนะอเวนซ่าอ้าวรีวิวอเวนซ่ากันนิดนึงดีกว่าเนาะรีวิวอเวนซ่านิดนึง
อ่ะฮะ อ่ะได้ป่ะ อาเวนซ่าค่ะ
เดี๋ยวฝากพี่โต้แป๊บนึงเดี๋ยวหนูคุยกับลูกค้าแป๊บเดียว
ได้ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Avanza รถเจ็ดที่นั่งราคาย่อมเยาปี สองพันสิบสาม ค่ะราคา สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเดือนละ หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมลองดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถสวยใหม่สภาพดีตัวจีบเครื่อง หนึ่งจุดห้า รถเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะเหมาะมากๆเลยกับคนที่มีครอบครัวหลายๆคนนะคะอ่ะโอเคเลยคันนี้ออกรถเพียงแค่หนึ่งบาทนะคะแถมรับประกันนะคะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมแน่นอนพี่ลองเข้ามาดูกันแถมยังแถมนะคะเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะที่มาเป็นลูกค้าออกรถกับตี๋รถสวยตอนนี้นะจ๊ะสวยสภาพดีแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะโอ้โห สวยงามจริงๆคันนี้ราคาเนี่ยไม่แพงเลยจ้ะ เจ็ดที่นั่งนั่งคุ้มๆเลยคันนี้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะตัว Toyota Avanza ปี สองพันสิบสาม รับโปรโมชั่น สามหมื่น บาทด้วยนะคะคันนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Avanza คันนี้นะคะด้านในก็สวยนะ นี่เลย ด้านหน้านะคะสวยมากๆนะคะคันนี้นะคะ ด้านหลังเป็นงานเบาะที่นั่งสามแถวนะจ๊ะคันนี้มีแอร์หลังแอร์ราวนะจ๊ะลองเข้ามาดูกันก่อนนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกไปแล้วมีสมาชิกในบ้านเยอะนะคะลองเข้ามาดูมาชมกันคันนี้เนี่ยได้เซ็นทรงเซ็นเซอร์ถอยหลังครบคันไปเลยนะคะกับ Toyota Avanza รุ่นปี สองพันสิบสามจ้ะ สวยเลยนะคะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากออกรถหนึ่งบาทนะคะเพียงท่านนะคะทำงานเป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเป็นพนักงานโรงงานพนักงานทั่วไปนะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้และส่วนอาชีพอื่นๆนะคะลองเตรียมเอกสารเข้ามายื่นจัดยื่นจองกันได้เลยนะคะสาขารังสิตคลองสองเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งปิดตอนทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม อืมสวยเลยสภาพดีเลยนะคะ
ใช่รับประกันไม่ชนไม่คว่ำไม่ตัดต่อดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ
ใช่ อืม
ยังไม่พอเท่านี้ดูแลให้ตลอดยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงเลยนะคะ
ดีเลยใช่ไหม
ไม่ว่ารถคุณลูกค้านะคะ จะยางแตกแบตหมดกุญแจหายน้ำมันหมดรถยกรถลากรถสไลด์มีให้บริการเลยนะคะ
ใช่ โอ้โห มีให้ครบเลยนะคะ
ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะมาโซนกระบะบ้างอุ้ยใจตรงกันเลยค่ะไปโซนกระบะกันบ้างนะคะ
มาดูโซนกระบะ ไป
กระบะก็จะมี Gold Series นะคะ เริ่มต้นที่ Gold Series ขึ้นไปเลยจนถึง
อืม
All New เลย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ตัว Blue Power Blue Power เรามีให้ครบถ้วนเลยนะคะ
อืม
กระบะตอนเดียวก็มีนะคะ Revo Vigo นะคะ มีเลยราคาเริ่มต้น สามแสน ต้นๆ นั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะปทุมเวช
เอาถูกเหมือนกัน
อ่ะ
โอเค ค่ะ ก็มีมีตัวเตี้ยคันนี้คันหนึ่งนะคะที่อ่ะฝากรับเลยกัน
ค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะคะคันนี้นะคะรถสวยมากนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เลยเป็น D-Max All New นะคะคันนี้นะคะ D-Max All New นะจ๊ะอ่าดูรอบๆนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถแคปนะจ๊ะเปิดแคปได้นะจ๊ะตัวนี้เป็นสเปคแคปเปิดแคปได้นะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะเชิญเลยที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรานะคะราคาพิเศษเลยนะคะเพียง สี่แสน เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะเลขไมล์แท้ๆเลยนะคะ สามหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะจ๊ะรถปี สองพันสิบแปด เลยค่ะคันนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะเบอร์โทรคอมเมนต์ไว้ให้นิดนึงนะคะสนใจรับโปรโมชั่นนะคะคันนี้นะคะ สามหมื่น บาทเลยจ้าสนใจรับโปรโมชั่นเมนเบอร์โทรไว้ให้เลยนะคะรับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทจ่ายให้ หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนไปเลยนะคะใครสนใจรถสเปคแคปนะคะกว้างๆแบบนี้นะคะเรียนเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมนะคะโชว์รูมของเรานะคะตั้งอยู่ที่คลองสองธัญญาปทุมธานีนะคะโชว์รูมของเรานะคะตั้งอยู่ที่คลองสองธัญญาปทุมธานีนะคะมีทั้งหมดสองสาขานะคะก็คือที่ตลาดโรงเกลือเอ่อที่นวนครอีกหนึ่งที่นะคะตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตนั่นเองนะจ๊ะท่านใดสนใจนะคะก็มีรถให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวให้กล้องแพนไปด้านหลังนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยมีรถให้คุณลูกค้าเลือกชมนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยคันเลยนะคะตอนนี้นะคะมีเยอะมากอ่าท่านใดสนใจนะคะก็เรียนเชิญเลยนะคะรับส่งรถสูงสุดเลยนะคะ ห้าหมื่น บาทนะจ๊ะสำหรับที่โชว์รูมตี๋รถสวยเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นนะคะสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะใคร ช้าหมดอดนะจ๊ะบอกเลยนะคะโปรโมชั่นเราสิ้นสุดแค่เอ่อสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนี้คือคือสามสิบหรือสามสิบเอ็ดนะ สามสิบเอ็ดวันนั่นเองนะจ๊ะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะคะสิ้นสุดแล้วนะคะโปรโมชั่นนี้ไม่มีต่อให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะสำคัญมากเลยลูกค้าฝากเบอร์โทรไว้นะคะง่ายๆเลยแค่ฝากเบอร์โทรไว้สำหรับคุณลูกค้าที่ดูย้อนหลังด้วยก็ได้นะคะฝากเบอร์โทรคอมเมนต์ไว้เลยนะคะว่าสนใจรับโปรโมชั่นของเรานะคะถ้าออกรุ่นที่ ออกรุ่นพวก Suzuki หรือเอ่อ เอ็ม จี นะคะหรือว่าจะเป็นตัว เอ่อ Suzuki เอ็ม จี แล้วก็อะไรอีกรุ่นนะที่เรา อะไรอีกรุ่นหนึ่งนะ Suzuki เอ็ม จี Swift แล้วก็ Accord อ่ารับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาทเลยนะคะท่านใดก็สนใจนะคะเรียนเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะคะรถตู้ก็มีนะ Hyundai เอช วัน ก็มีนะคะตัวนี้นะคะ Hyundai เอช วัน ก็มีนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบแปด เลยนะคะราคาขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน นะจ๊ะคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน เป็น สิบสอง ที่นั่งนะคะตัวนี้รถตู้ Hyundai เอช วัน นะคะรถน่าใช้มากตัวนี้บอกเลยรถบ้าน รถบ้านแท้ๆเลยค่ะมือเดียวแท้ๆรถบ้านแท้ๆเลยนะจ๊ะตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังสีเบาะผ้าสีเบจนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ Hyundai เอช วัน นะคะรถน่าใช้มากปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะคันนี้
เหมือนกับพี่
เอ้ย เอ้ยชื่อ รถบ้านแท้ๆเลยค่ะมือเดียวรถบ้านแท้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์โทรให้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะไซส์ใหญ่นะคะเรียนเชิญเลยนะคะมีสองคันคันนี้นะจ๊ะ Hyundai เอช วัน มีสองคันปี สองพันสิบห้า กับ สองพันสิบแปด นะคะรถปี สองพันสิบห้า ราคา แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะส่วนคันนี้ สองพันสิบแปด เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน นั่นเองอ่ะ จุกๆนะจ๊ะ มีรถให้เลือกเยอะนะคะคุณลูกค้าเรียนเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะคะมาที่โชว์รูมของเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนอกจากได้โปรโมชั่นดีๆแล้วนะคะ สามหมื่น บาทเนี่ยแจกทุกคันเลยนะคะยังได้รับการบริการดูแลอย่างดีแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรารับประกันนะคะขั้นแรกเลยก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อนะคะเรารับประกันรถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อหากพบเจอยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกอย่างระบุชัดเจนในสัญญาครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเรายังมีบริการดูแลหลังการขายให้ด้วยไม่ว่ารถลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องใดนะคะเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์และเฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ให้เลยนะคะยังไม่พอเท่านี้ยังดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดหนึ่งปีเลยนะคะไม่ว่ารถจะยางแตกแบตหมดกุญแจหายน้ำมันหมดรถยกรถลากรถสไลด์มีให้บริการเลยนะจ๊ะมีเงินชดเชยการเดินทางระหว่างซ่อมให้ด้วยไม่ว่ารถจะเข้าศูนย์กี่วันออกรถไปแล้วรถเข้ามา service ศูนย์นะคะเรามีค่าชดเชยรายวันให้ด้วยนะจ๊ะย้ำเลยว่าตรงนี้นะคะการยื่นจัดเอกสารการจองรถนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินจองที่โชว์รูมของเราเลยนะคะเพียงเตรียมเอกสารเข้ามานะคะ ยื่นเอกสารจัดจองไฟแนนซ์ได้เลย เรามีไฟแนนซ์ให้บริการทุกสถาบันเลยนะคะ นั่งรออยู่ที่โชว์รูมนี้เลยนะจ๊ะ เรียนเชิญเลย พี่โต้อยากรีวิวคันไหนอีกเพิ่มเติม
ต่อไปนะ
อีซูซุไหม
นี่เลยมีหัวเดียว
อ่ะหัวเดียวก็ได้นะคะ
ได้
ท่านใดแบบกำลังแบบอยากมองหารถใช้งานนะคะอ่ะ
ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากหารถเอาไว้ใช้งานนะคะนี่เลยค่ะ Toyota อ่า Revo คันนี้ค่ะเป็นหัวเดียวนะคะราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ราคานี้นะคะบอกเลยรับไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนเลยนะคะคุณลูกค้าลองเข้ามาดูนะคะมาจัดมาจองกันได้คันนี้เนี่ยใส่ล้อบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าที่กำลังหารถเอาไว้วิ่งงานอยู่นะคะมาเลยนะคะตี๋รถสวยมีรถกระบะหัวเดียวเนี่ยหลายคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ นะคะราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะกระบะรีโวคันนี้ค่ะพี่สวยสภาพยังดีอยู่นะคะราคาไม่แพงแถมอีกอย่างหนึ่งเรายังได้เงินนะคะชดเชยเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าได้เงินอ่า เป็นอ่าเขาเรียกว่าได้เงินโปรโมชั่นอีก หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนเลยนะคะให้กับคุณลูกค้านะคะบอกเลยตอนนี้นะคะคุ้มค่ามากๆเลยถ้าใครอยากจะออกรถช่วงนี้ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะตี๋รถสวยเปิดบริการทุกวันนะจ๊ะไม่มีวันหยุดนะคะมีใครถามอะไรเข้ามาไหม
ไม่มีเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวคันนี้เลยค่ะคันต่อไป Isuzu สี่ประตูคันนี้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ไหม
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ออโต้อยู่ข้างใน
อ๋อเป็นเกียร์ทำไมออโต้อยู่นี่
อ้าวออโต้เหรอโอเคขออภัย
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่กระบะ Isuzu สีเทาคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทปี สองพันสิบห้า โอ้โหถือว่าใหม่อยู่คันนี้เนี่ยผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะพี่ราคานี้บอกเลยรับไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนเป็นโปรโมชั่นช่วยคุณลูกค้าไปเลยนะคะช่วงนี้นะภายในภายนอกภายในรถสวยสภาพดีนะคะไม่มีตำหนิมาดูกันได้เลยคันนี้รับประกันนะคะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมรถไม่แท้ทุกคันแถมไปเลยภาษีพรบค่าดำเนินการไฟแนนซ์ทุกรายการนะคะฟรีให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะ อ่ะอยากได้ติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับรถกระบะสี่ประตูคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์รับรถเพียงแค่หนึ่งบาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ติดประวัติไม่ติดเครดิตนะคะติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยนะคะอ่ามาดูคันนี้ต่อเลยราคากระบะที่ไม่แพง เช่นคันนี้มาดูกันราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทออกรถเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นพี่เป็นกระบะ Mitsubishi Triton ราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน เครื่อง สองจุดสี่ เบนซินตัว จี แอล เอ็กซ์ ค่ะสวยสภาพดีแบบนี้นะคะราคาผ่อนเพียง ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นออกรถเพียงแค่หนึ่งบาทผ่อน ห้าพันสามร้อย แจกโปรโมชั่นเดือนละหมื่นนานสามเดือนเลยนะคะรับประกันนะคะคันนี้ไม่ชนไม่คว่ำไม่น้ำท่วมไม่แท้แน่นอนนะคะจองจัดฟรีไม่ต้องใช้เงินแถมประกันภัยให้ด้วยภาษีพรบทุกรายการให้คุณลูกค้าไปเลยค่ะอ่ะดูรอบๆคันด้านนอกด้านในได้เลย สวยเลยสภาพดีเลยคันนี้ปี สิบสอง ผ่อนน้อยนะคะแถมได้เงินเหลือกลับบ้านนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระบะมิตซูบิชิไททันปี สองพันสิบสอง ค่ะราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน เครื่องเบนซินคันนี้พี่ สวยเลยสภาพดีเลยมีจอแบบนี้เลยค่ะเกียร์ธรรมดานะคะ สีด้านในเป็น two-tone แบบนี้เลยพี่เบาะผ้านะคะคันนี้ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ใครที่หารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะเชิญได้เลยนะคะที่ตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะโปรโมชั่นนี้มีถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะออกรถตอนช่วงนี้นะคะปรึกษาสอบถามเข้ามาได้ด้านหน้าไลฟ์สดนี้เลยนะคะหรือถ้าใครนะคะตอนนี้ยังไม่อยากเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีรถใช้อยู่แล้วเออมีรถใช้อยู่แล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้อยากได้รถตอนนี้นะคะอยากมีรายได้นะคะมีเพื่อนนะคะที่อยากจะซื้อรถอยู่ช่วงนี้นะคะแนะนำเขามาให้โตโต้ได้เลยนะคะแนะนำให้พวกเราได้เลยเราให้นะคะคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเพียงแค่ add ไลน์เข้ามานะคะที่ไลน์แอดนะคะ แอท ที อี อี สองสองสอง แนะนำเลยนะ add ไลน์นะคะส่งประวัติของคนของตัวพี่เข้ามาเนาะ
ใช่ สมัคร อ่า สมัครรหัสตัวแทนได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอท ที อีอี
ใช่
สองสองสอง ตามนี้เลยนะคะได้คอมมิชชั่นคันละ
อืม
หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะพี่โต้ขาง่ายๆเลยนะคะเพียงส่งเบอร์ลูกค้ามาให้เดี๋ยวเราติดตามให้เดี๋ยวเราคุยให้เดี๋ยวเราจะไฟแนนซ์ให้ทุกอย่างคือให้ทำให้หมดเลยลูกค้ารอรับคอมมิชชั่นอย่างเดียวนะคะหรือถ้าสะดวกอยากเข้ามาเรียนรู้อยากเข้ามาพูดคุยกับเซลล์ทำความรู้จักกับเราก็ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแนะนำหลักการขายง่ายๆให้นะจ๊ะ
ใช่แล้ว สุดยอด ค่ะ ใช่ไหม อืม ค่ะ อืม
ไม่ยากค่ะขายรถที่นี่เพราะว่าหนึ่งเลยรถเราสวยอยู่แล้วนะคะรถเรารับประกันด้วยดูแลหลังการขายด้วยเพราะฉะนั้นเราเป็นต่อแน่ๆค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะแนะนำนะคะคุณลูกค้าเพื่อนๆญาติพี่น้องมาซื้อรถที่โชว์รูมนะคะมาเลยค่ะคอมมิชชั่น
ค่ะ ค่ะ อืม มาได้เลย
หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะเพียงสมัครรหัสตัวแทนนะคะที่
อืม
ไลน์ แอท ที อี อี สองสองสอง นะคะอย่าลืมตัวแอดด้วยนะคะ
ค่ะ
ตัวแอดนะคะแล้วก็
ได้เลย
ที อี อี แล้วก็สองสองสองหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้ว่าสนใจอยากจะสมัครรหัสตัวแทนต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะวันนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวก็
ค่ะ อืม ค่ะ เนาะ แล้วตอนเย็นเดี๋ยวมีอีก
ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมีพี่มิงเป็นรับช่วงหน้าที่พิธีกรต่อนะคะก็ท่านใดสนใจรถรุ่นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้น้องๆแอดมินนะคะตอบคำถามเพิ่มเติมนะคะในคอมเมนต์ใน
อืม ค่ะ
inbox ให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวใครพิมพ์เบอร์โทรมาเดี๋ยวเราจะ
อืม
รีบโทรหาเลยนะคะวันนี้ต้องขอตัวก่อนทรายแล้วก็พี่โต้เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ขอตัวไปตอบลูกค้าทุกท่านแล้วก็โทรหาลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ